สวัสดีค่ะ อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะ เราจะมาทำพิยากรณ์ในหัวข้อวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะคะ เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากัน ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อม ๆ กันค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่ The World ค่ะ ได้ไพ่10 ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ Strength นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้คุณต้องใช้แรง ต้องใช้ความพยายามนะ ต้องใช้ความอดทนมากๆ ในการที่จะทำอะไรแล้วแต่วันนี้ให้ประสบความสำเร็จ แต่ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดคนนะคะ ที่จะมีผลในการบั่นทอนกำลังใจ คุณสามารถที่จะจัดการกับปัญหาและสิ่งต่างๆ อุปสรรคต่างๆ หรือควบคุมสถานการณ์หรือว่าเอาอยู่ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าใช้แรงพอสมควรนะ เพราะไพ่10 ดาบในวันนี้มันเหมือนกับ พยายามพยายามแล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากๆ วันนี้คุณอาจจะหมดแรงกลับบ้านไปแล้วอาจจะรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนอยากจะนอนเต็มที่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ การทุ่มเทของคุณมันไม่เสียเปล่านะ เพราะว่ามันจะสามารถทำให้ทุกอย่างอะค่ะมันเข้าที่เข้าทางหรือว่าสามารถจัดการมันได้แล้วคุณได้รับความชื่นชมรวมถึงตัวคุณอาจจะรู้สึกในการปลดล็อกหรือรู้สึกเป็นอิสระจาก การจัดการบางอย่างให้มันเสร็จสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ในช่วงนี้คุณอาจจะคิดถึงในเรื่องของการอยากพักผ่อน คิดถึงในเรื่องของการอยากจะผ่อนคลาย คิดถึงในเรื่องของการที่อยากจะแบบหลายคนอยากจะไปนวด หลายคนอยากจะเข้าอาจจะอยากไปหาที่ผ่อนคลายสุขภาพหรือสุขแบบผ่อนคลายใจอ่ะให้มีความรู้สึกแบบว่ามีกำลังใจหรือมีเหมือนไปชาร์จแบตให้กลับมามีแรงมากขึ้นลักษณะแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวจะได้ไปค่ะ แล้วก็หลายคนเริ่มคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะอยากกลับไปเยี่ยมนะก็เดี๋ยวจะได้ไปค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้หรือในวันนี้ต้องบอกว่าทุ่มเทเต็มที่ทำให้เต็มที่แล้วจะประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากจะบอกนะคะ อีกอย่างนึงคือว่าวันนี้ไม่ต้องเกรงกังวลเรื่องอุปสรรคเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่ามันเหมือนกับดูจากพลังงานของไพ่แล้วว่ามีพลังของครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นคุ้มครองรวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือให้สิทธิอำนาจคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทำให้เต็มที่รับรองว่าประสบความสำเร็จเป็นวันแห่งชัยชนะของคุณอีกวันหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่ 2 คุณได้ไพ่7ถ้วยค่ะ อัศวินถือเหรียญและไพ่5เหรียญ พลังงานแรกเลยค่ะ วันนี้คุณจะมีโชคนะคะ จากการเสี่ยงโชคหรือว่ามีฝันดีฝันเด่น หรือว่าอาจจะมองเห็นหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ที่เหมือนกับว่าด้วยวิธีการของคุณอะทำให้คุณมีการเสี่ยงโชค มีช่องทางในเรื่องของการเงิน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเตือนนิดนึงค่ะว่าเอาพอประมาณพอควร เพราะว่าไม่แน่ถ้าเกิดวันนี้มีความโลภอาจจะกลายเป็นโลภมากลาภมักหายได้นะคะ พลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าวันนี้คุณมีแนวความคิดหรือมีไอเดียที่อยากจะขยับยอด อยากจะหาช่องทาง อยากจะหาการต่อยอดในเรื่องของตัวการเงิน อยากจะมีความ active ไพ่บอกว่ามันจะมีเรื่องที่คุณสนใจ มีสิ่งที่คุณสนใจ มีสิ่งที่คุณอยากเรียนรู้ อยากทำอะไรเพิ่มเติม ตัวไพ่บ่งบอกว่ามีโอกาสมีช่องทาง แต่ให้ระมัดระวังค่ะในเรื่องของการใช้เงินนะคะ หรือในเรื่องของการที่จะต้องลงทุน หรือในเรื่องของการที่จะต้องดูแล เพราะว่าถ้าเกิดดูจากในภาวะช่วงนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของปริมาณการหมุนเวียนในเรื่องของตัวการเงินนะคะแต่ว่าต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของการที่บอกว่าทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรารู้สึกถนัดทำในสิ่งที่เรามีเวลาในการที่จะดูแลนะคะหรือว่ามีสามารถที่จะควบคุมหรือสามารถที่จะจัดการกับเขาได้อย่างจริงจังแต่อย่าทำอะไรที่เหมือนกับเราไม่มีความชอบไม่มีความเชี่ยวชาญหรือว่าไม่มีความรู้ที่แท้จริงอันอาจจะทำให้กลายเป็นว่าเสียเงินยิบย่อยลงไปหรือทำให้เราเสียโอกาสดีๆในการทำอย่างอื่นแต่โดยภาพรวมเราต้องบอกว่าความคิดริเริ่มที่อยากจะหาเงินเพิ่มความคิดริเริ่มที่จะต่อยอดในเรื่องการเงินมาค่ะโดยในขณะเดียวกันไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีอาชีพที่คุณทำเสริมหรือมีรายได้หรือมีช่องทางอะไรที่คุณคิดอยู่แล้วและทำอยู่แล้วแล้วช่วงนี้รู้สึกว่ายอดมันไม่โอเคหรือยอดมันตกหรือว่ายอดมันไม่กระเตื้องเท่าที่ควรคุณลองกลับมาบูมกลับมาใส่ใจกลับมาสวดมนต์หรือว่ากลับมาทำให้เขาว่าเป็นที่รู้จักอยู่ในกระแสโซเชียลหรือว่ากลับมาเปิดรับออเดอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เป็นช่องทางการตอบรับที่ดีและทำให้มีภาวะในเรื่องของรายรับที่ดีเพิ่มมากขึ้นค่ะฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะคุณได้ไพ่ The Tower 2ถ้วยแล้วก็5ไม้เท้านะคะวันนี้พลังงานแรกเลยคุณอาจจะมีงานฉุกเฉินเข้ามาหรือแบบว่าเป็นงานกระทันหันหรือว่ามาบอกงานคุณตอนใกล้จะกลับบ้านอะไรลักษณะแบบนี้นะอันนี้พลังงานแรกพลังงานที่2คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะที่แบบว่าต้องเดินทางต้องทำอะไรแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วอาจจะเตรียมตัวไม่ทันนะคะก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าอะไรทำได้คือทำอะไรทำไม่ได้ก็คือต้องบอกตามความเป็นจริงแต่ว่าต้องไม่ใช้การตอบโต้ในความรุนแรงแต่ว่าใช้การบอกด้วยเหตุและด้วยผลจะได้รับการความช่วยเหลือหรือจะได้รับการอำนวยความสะดวกให้สามารถที่จะถ้าคุณต้องทำเรื่องนี้จริงๆหรือต้องเป็นคุณไปทำอ่ะมันจะได้รับความช่วยเหลือหรือการอำนวยความสะดวกให้สามารถทำเรื่องนี้ได้นะคะพลังงานถัดมาในวันนี้ตื่นเช้ามาวันนี้อาจจะเจอ ของหายของชำรุดอุปกรณ์ทำมาหากินหรือว่าสิ่งที่ใช้เป็นประจำไม่อยู่ ในสายตาหรือว่าอาจจะมีคนวางผิดที่หรือว่าวันนี้ของมันชำรุดอะมันทำให้เราดำเนินการใช้ชีวิตในวันนี้ค่อนข้างลำบากแว่นตาอาจจะหักอะไรลักษณะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆแก้ไขปัญหาใจเย็นๆอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะคะแล้วก็วันนี้อาจจะมีตัวช่วยหรือว่าไหว้วานขอความช่วยเหลืออะไรคนอื่นได้นะขอความช่วยเหลือเขาไปก่อนนะคะก็เขาจะอย่างน้อยคือได้รับความช่วยเหลือแน่นอนเพียงแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าวันนี้มันไม่อำนวยความสะดวกในตัวคุณนะคะระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3วันนี้เช้าวันนี้อาจจะมีภาวะอาการปวดท้องอาจจะความดันขึ้นเมื่อคืนอาจจะแบบนอนไม่พอนอนไม่หลับหรือว่าวันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าตื่นมาแล้วเหมือน มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือรู้สึกแบบเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหรือว่าตื่นมาแล้วเดินแล้วรู้สึกลื่นข้อเท้าพลิกอะไรแบบนี้อะถ้ามีปัญหาแบบนี้ก็ไปหาหมอซะนะคะหรือว่าแก้ไขจัดการตัวเองวันนี้มันเหมือนพลังงานบอกว่า มันมีอุปสรรคมันมีปัญหามันมีตัวแบบมันมีเรื่องฉุกเฉินอะไรเข้ามาแต่ว่าฟังดีๆนะคุณจะมีตัวช่วยนะไพ่2ถ้วยขึ้นมาเนี่ยบอกว่าคุณสามารถจะขอความช่วยเหลือหรือคุณจะสามารถที่จะ ขอให้ใครมาช่วยเหลือคุณตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคในตรงนี้มันน่าจะผ่านไปได้เพียงแต่ว่าตัวคุณอ่ะจะเจออะไรที่แบบว่าปัจจุบันทันด่วนแบบไม่ได้ตั้งใจเท่านั้นเอง ขอให้ควบคุมสติควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ แล้ววันนี้นะ ถ้าใครพูดไม่เข้าหู ใครทำให้หงุดหงิดถ้ายกเว้นการทะเลาะได้ ยกเว้นการโต้เถียงได้จะเป็นเรื่องดีมากนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวแบบหลุดไปแล้วนะ อารมณ์มันไปแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกตัวปุ๊บก็หยุดซะเพื่อรักษาความรู้สึกที่ดีและสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพราะว่าไม่แน่คนที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหรือทำให้คุณฟิลขาดอาจจะเป็นคนใกล้ตัว ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจค่ะไงก็รักษาความรู้สึกดีต่อกัน แล้วก็รักษาอารมณ์ของคุณไว้นะ อย่าลืมว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นคุณมีตัวช่วยอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ